สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมชีวิตถึงเจอแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ ทั้งที่ก็พยายามทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว บางทีคุณอาจกำลังฝ่าฝืนกฎธรรมชาติข้อสำคัญที่สุดโดยไม่รู้ตัว และกำลังรับผลกรรมจากการกระทำนั้นอยู่ครับ ผมอยากให้ลองสังเกตดูว่า ลึกๆ แล้วคุณกำลังทำสงครามกับความจริงอยู่หรือเปล่า กฎธรรมชาติที่ผมพูดถึงคือกฎแห่งความไม่เที่ยง หรือที่เรียกว่าอนิจจังครับ หลายคนกำลังฝืนกฎข้อนี้ด้วยการยึดติด คาดหวังให้ผู้คน สิ่งของ หรือสถานการณ์ต่างๆ ต้องเป็นดั่งใจเราตลอดไป พอไม่ได้อย่างใจก็เกิดความทุกข์ ความโกรธ และความน้อยเนื้อต่ำใจ นี่แหละครับ คือการที่คุณกำลังว่ายทวนกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากของจักรวาล ผลกรรมที่ตามมาทันทีไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไร แต่มันคือความหนักอึ้งในใจ ความเครียดสะสม และความสัมพันธ์ที่พังทลาย เพราะคุณกำลังพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ยิ่งคุณฝืนธรรมชาติมากเท่าไหร่ แรงต้านก็จะยิ่งกระแทกกลับมาแรงเท่านั้น วิธีแก้ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่คุณถอยออกมาหนึ่งก้าว หายใจเข้าลึกๆ แล้วยอมรับความจริงตรงหน้าอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่คุณอยากให้เป็น เมื่อใจคุณยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ คุณก็จะหยุดสร้างกรรมใหม่ที่เป็นความทุกข์ให้กับตัวเอง ทันทีที่คุณปล่อยวางและปล่อยวางและไหลไปคำ ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นและเบาสบายขึ้นทันตาเห็นเลยครับ ถ้าคุณอยากเข้าใจกฎแห่งธรรมชาติเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ต้องกดติดตามช่องจักรวาลแห่งธรรมไว้นะครับ